สวัสดีครับทุกคนผมคุณพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง Premium Used Car by Ae Bangyai ช่องนี้จะเป็นช่องที่รวบรวมสาระความรู้เกี่ยวกับรถยนต์มือสองเพื่อให้ท่านผู้ชมประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถมือสองหากท่านผู้ชมมีความต้องการซื้อ Premium Used Car สักคันแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง สามารถหาความรู้และสาระดีๆ ได้ที่ช่องนี้เลย และก็เหมือนเคยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เต็นท์คุณหญิงกาญจนาภิเษกอาณาจักรรถพรีเมียมที่เยอะที่สุดและดีที่สุดบนถนนกาญจนาภิเษกและเดือนนี้เป็นเดือนที่สต็อกรถพรีเมียมเนี่ยแน่นๆเลย แล้ววันนี้คุณจะพาท่านผู้ชมไป update สต็อกรถกัน ผมเชื่อว่าต้องมีสักคันแหละที่เป็นของท่านผู้ชมไปชมกัน ไปดูกันเลยพรีเมียม แล้วก็เริ่มจากคันที่หนึ่งเลยคันนี้คือ Audi A5 TFSI S-Line ปี 2022 เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเท่สุดๆการันตียังเหลือกับราคาเราๆที่ 1.59 ล้านบาท ถ้าท่านผู้ชมเครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์กันไปเลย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  เดี๋ยวเราไปรถจากประเทศเยอรมันกันบ้าง คันนี้เลยครับ คันนี้เลย คันนี้เลย และคันนี้ก็คือ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG Dynamic ปี 2008 ราคาแล้วเล้าอยู่ที่ 1.39 ล้านบาท ได้คูเป้ไปเลยนะ รถทุกคันรับประกัน 1 ปีที่สำคัญบริการศูนย์นะ แต่คันต่อไปเนี่ยเราก็ยังไม่ไปไหนนะ ยังอยู่กับค่ายดาวสามแฉกเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรถอะไร และคันนี้ก็คือ Mercedes-Benz C 300 e AMG Sport ปี 2020 กับราคาที่แบบโอ้ ราคาเรามาก1ล้าน9หมื่น1ล้าน9หมื่นบาท ไปต่อกันเลยปะและคันนี้ก็คือ Mercedes-Benz C 300 e AMG Sport ปี 2020 เหมือนกัน แต่คันนี้ไม่30,000นะ 1.19 ล้านบาท มาเอาใจสายสปอร์ตกันบ้างบอกเลยว่าคันนี้คันโปรดผม Mustang 5.0 GT Performance Package ถ้าผมบอกท่านผู้ชมจะเชื่อไหมว่าเลขไมล์อ่ะเพียงแค่ 6,000 โล เฉพาะชุดแต่งแล้วก็ wrap สีนะครับ ก็มูลค่า 2-3 แสนแล้ว ราคาตอนนี้หายไปเกินครึ่งแล้วนะครับ อยากรู้ไหมว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ 2.89 2.89 ล้านบาท Ford Mustang 5.0 GT Part Shelby มากับสายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กันบ้างนะครับ กับ Mercedes-Benz C 300e Avantgarde ปี 2021 ที่สำคัญนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กับราคา 1.69 ล้านบาท มาเอาใจสายคูเป้กันบ้างสำหรับรถสปอร์ตคันนี้กับ Mercedes-Benz E 200 AMG Dynamic ปี 2022 กับราคา 2,190,000 เจ็บตัวไปแล้วกว่าล้านห้ากับ BMW 530e E Elite ปี 2022 ผม LCI แล้วนะ คันนี้ BSI ยังเหลือๆ เอาไปเลยในราคา 1.59 ล้าน บทสรุปวันนี้นะครับ ก็บ่งบอกให้เห็นแล้วว่าสต็อกรถของเต็นท์เราเนี่ยมีมากล้นจริงๆนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะไปอัปเดตสต็อกรถว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยฝากไปด้วยนะครับ ถ้าใครอยากติดต่อคุณ 0859064162 ตี 1 ตี 2โทรมาได้เลย ผมอยากรับสายตอนนอน 0842209776 เอบางใหญ่ แต่คนนี้เขาไม่รับสายตอนนอนนะ ก็โทรไปตอนกลางวันแล้วกัน